สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะแพลก็จะมาแต่งหน้าในลุคนี้เลย ค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปชมกันเลย ค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือลงรองพื้นค่ะ แพลก็จะใช้รองพื้นอันนี้นะ ค่ะ เดี๋ยวแพลจะเขียนนะคะ ทุกอย่างที่แพลใช้นะคะ ใน description นะคะ ก็สามารถคลิกลูกศรห้อยข้างล่างได้เลยค่ะ อันนี้คือแพลอ่ะมีรองพื้นหลายอันแล้วนะ แต่ว่าที่ซื้อเป็นซองเนี่ยก็เพราะว่าแพลชอบซื้อมาใช้นะคะ ลองใช้ดูว่าเราใช้แล้วเราชอบหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆหรือสาวๆคนไหนเนี่ยนะคะ ที่ว่า ต้องการที่จะอยากลองยี่ห้อใหม่ๆนะ ก็ถ้ายี่ห้อไหนเนี่ยเขามีแบบเป็นซองอย่างนี้นะ ก็ไปซื้อแนะนำให้ไปซื้อแบบนี้มาใช้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเป็น ขวดเลยเนี่ย มันแพลไม่แนะนำนะ บางทีเราใช้เราก็ไม่ถูกกันใช่ปะ เราก็จะใช้ฟองน้ำอันนี้นะคะ แตะไปที่รองพื้นอย่างนี้ เขาก็จะเป็นสีนี้เนาะ ก็จะ แทบ ลงไปอย่างนี้นะคะ ให้ทั่วใบหน้าเลย ต่อด้วยขั้นตอนที่2นะคะ หลังจากลงรองพื้นเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องปัดขนคิ้วให้น้องเขาเรียงเส้นกันก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเขียน คิ้วกันเลยค่ะ แพลจะบอกว่าแพลขอแต่งหน้าแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ ก็คือครึ่งนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพอ แต่งหมดแล้วเนี่ย ครึ่งนี้เสร็จหมดแล้วเนี่ยนะคะ แพลก็จะแต่งสวยๆให้ดูทั้งสองข้างเลยนะคะ หลังจากที่แพลเขียนคิ้วเสร็จแล้วเนาะ มันก็ยังดูแบบไม่คมชัดนะคะ เราจะเพิ่มความคมชัดให้กับคิ้วของเรานะคะ โดยการที่ ใช้รองพื้นเมื่อสักครู่เลยค่ะ นี่นะ กับแปรงแบบหัวตัดๆอย่างนี้นะคะ แตะไปที่รองพื้นเนาะ แล้วเราก็ใช้วิธีการแบบ ทำให้เขา คมขึ้นนะคะ เหมือนยางลบอะ แล้วคิ้วของเราก็จะชัดขึ้นนั่นเองนะ ค่ะ ก็หลังจากที่แพรวเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นความแตกต่างไหมคะ ระหว่างคิ้วข้างนี้ที่เขียนแล้วนะคะ กับข้างนี้ที่ยังไม่ได้เขียนเนาะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อด้วยการทาแป้งกันนะคะ เราจะใช้แป้งอันนี้นะคะ เห็นไหม ลงให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะมาต่อด้วยการ contour หน้ากันเลยนะคะ ก็จะใช้อันนี้นะ จะใช้แปรงหัวตัดๆอย่างนี้นะคะ แพรวก็จะเลือกใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะ แต่ขอ ทำแค่ข้างเดียวก่อนนะคะ ถ้าใครมีเหนียงเนี่ยก็สามารถเก็บเหนียงได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเฉดดิ้งตรงจมูกด้วยนะคะ ด้วยแปรงอันนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะงอยปากนะ หลังจากที่เราเชดดิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาตากันค่ะ แพลจะยังไม่ไฮไลท์นะคะ เพราะว่าแพลจะลงไฮไลท์ที่หลังเนาะ จากที่เราแบบทาตาทาแก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาทาตากันเลยนะคะ แพลก็จะมาใช้อันนี้นะ เห็นไหมเห็นไหม ใช้แปรงอันนี้นะ จะใช้สีนี้นะคะ สีเขาก็จะออกนี้เนาะ ส้มๆ ทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะ ขอดูกระจกด้วยนะ เพราะว่าถ้าแต่งหน้าไม่ดูกระจกเลยเนี่ย มันก็จะออกแนวแบบ น่ากลัวนิดนึงนะ เดี๋ยวจะตกใจ ก็หลังจากลงสีส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยสีที่2กันเลยนะคะ แพรก็จะใช้อันนี้นะคะ ใช้เป็น สีนี้สีทองนะ กับแปรงอันนี้นะคะ เล็กลงมาจากเมื่อกี้หน่อยหนึ่งเนาะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ทาตรงบริเวณหัวตานะ หัวตามาถึงกลางตาเลย ค่ะ แล้วพอเราทา ตรงหัวตาถึงตรงกลางตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใช้สีทองสีเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงนิดนึง เป็นแปรงอันนี้นะคะ ก็จะเล็กลงมาจากเมื่อกี้หน่อยเนาะ แล้วเราก็จะใช้แปรงอันนี้นะคะ ทาตรงบริเวณหัวตาเนี่ย ตรงใต้ตานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มาต่อด้วยสีที่3กันเลยนะคะ ก็จะเป็นอันเดิมเลยนะ ชึบ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ แพรจะใช้คู่กับแปรงอันนี้นะ เป็นแปรงแบบพุ่มๆนะคะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทาตรงบริเวณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร บริเวณหางตาใช่ไหม ประมาณนั้น เวลาทาเราก็ ทาให้เขาเหลือแบบสีส้มส้มตรงนี้หน่อยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วแพรอยากบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิดในคลิปเนี่ยนะคะ มองเห็นตาไม่ชัดหรือว่า มีอะไรขัดข้องประการใดนะ ก็สามารถบอกแพรได้นะคะ พิมพ์มาบอกได้เนาะ แล้วจะต่อด้วยอินไลเนอร์ค่ะ เป็นสีน้ำตาล แบบนี้ สีเขาก็จะเป็นน้ำตาลประมาณนี้นะคะ เขียนเป็นอินไลเนอร์นะคะ เขียนข้างใน บางทีกระจกอาจจะบังบ้างอะไรบ้าง ไม่ว่ากันเนอะ เขียนทั้งข้างบนและข้างล่างเลยนะคะ เขียนอินไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ตาข้างเนี้ย ทำแล้วใช่ปะ แต่ข้างเนี้ยยังไม่ได้แต่งอะไรนะคะ เขาก็จะต่างกันเนาะ แล้วเราก็จะมาลง สีแก้มกันค่ะ ก็จะใช้อันนี้อันเดิมนะคะ ใช้สีนี้ กับแปรงอันนี้นะคะ ของทุกอย่างนะคะ แพลวเป็นสปอนเซอร์ตัวเองหมดนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้าสปอนเซอร์คนไหนเนี่ย สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อ ได้ที่ description ข้างล่างนะคะ แพลวจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ก็จะมาปัดแก้มกันค่ะ ปัดแก้มก็ให้ปัดลงมานะคะ เพื่อที่ว่าหน้าของเราเนี่ยจะได้ดูเรียวนะ หลังจากปัดแก้มเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาไฮไลท์กันต่อเลยจ้า ก็จะใช้ตัวนี้อันเดิมนะคะ ใช้สีนี้นะ กับแปรงหัวตัดๆแบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะไฮไลท์อ่ะ จะใช้แปรงที่มันเป็นแบบรูปเหมือนไม้กวาดก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ใครจะมีแบบไหนสะดวกแบบไหนนะคะ ก็ใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็ไฮไลท์ลงไปนะคะ ไฮไลท์ตรงหน้าผากตรงแก้มตรงคางแล้วก็ตรงจมูกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะไฮไลท์ตรงจุดที่มันเป็นสันกระดูกนะคะ ตรงที่มันรับแสง มากที่สุดนะคะ เวลาที่โดนแสงเนี่ยมันจะได้ดูแบบว่าเป็นมิตินะคะ หลังจากที่ไฮไลท์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันค่ะ เราก็จะใช้อันนี้นะคะ เขาเป็นของ Maybelline เนาะ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ พูดให้ฟังเฉยๆ เราก็จะ เขียนแบบ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็เขียนอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะแบบเขียนไม่ยาวมากนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาดัดขนตากันต่อค่ะ ก็จะดัดเป็น3 step นะคะ ก็คือข้างในสุดตรงกลาง แล้วก็ตรงปลายขนตานะคะ เพื่อที่ขนตาจะได้ไม่หักเนาะ ค่ะ แล้วแพรก็ดัดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อด้วยขั้นตอนการทาลิปสติกกันเลยค่ะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ เขามีสีสีนะ เราจะเลือกใช้สีนี้นะคะ ก็คือทาเป็น tint ด้านในนั่นเองนะคะ ทา tint เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้ หลังจากทา tint เสร็จนะคะ เราก็จะมาลงลิปอันนี้ต่อนะคะ ของ Golden Rose นะคะ เขาจะออกสีแบบ น้ำตาลทองทองส้มๆมาหมดเลย 3 สี จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดขนตาปลอมกันค่ะ เราเลือกใช้อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแพลจะขอตัวไปติดขนตาปลอมนะคะแล้วก็แต่งหน้าให้เสร็จทั้งสองด้านเนาะ เราก็จะมา แต่งตัวให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะแพลก็ไปแต่งหน้าทั้งสองข้างนะคะ มาเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะก็เป็นไงบ้างคะก็ไปติดขนตาปลอมมาด้วยนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะคะก็ถูกใจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพรก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย
Stop, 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 stop.